ส่งระยะขอบเขตที่ดินให้เขาแล้ว นะแล้วก็เน้นตรงที่ว่าให้ แนวเสานะตรงกับหลักหมุดเพื่อที่จะเวลาเราต่อรั้ว
อ๋อ
เข้าแต่ละแปลงเนี่ยมันจะได้ทำงานได้ง่าย
ก็คือเฮียก็คือผังที่ส่งไปก็คือเป็นระยะที่มีหมุดระยะหมุดอะไรแล้วระยะวางหมุดที่ดิน
ใช่ใช่ ระยะใช่ระยะมาจากเรดาร์แล้วก็มีเช็คระดับว่าจะต้องลงแผ่นกันดินนะกี่แผ่น
ค่ะ
ระยะเท่าไหร่ก็คือสมมติลง1แผ่นมันจะมีระยะแผ่นกันดินหน้า35เซนบวกกับคานอีก25เซนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วง1แผ่นเนี่ยยาวกี่เมตร
อืม
ช่วงที่ต้องลง2แผ่นยาวกี่เมตร
อืม
แล้วก็ช่วงที่ต้องลง3แผ่นยาวอีกกี่เมตร
อืม
นั่นเองเนาะแล้วก็ มีอุปสรรค ก็คือว่ามีรั้วของเพื่อนบ้านที่ล้ำเข้ามา เนาะแต่เราก็เคลียร์แล้วก็คือว่าเขาก็ให้เรารื้อแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะใช้รั้วฝั่งเราเนี่ย ร่วมกันเลย
อ่า
นะครับก็เดี๋ยวเราเอาแบคโฮใหญ่ไปรื้อ นะรื้อ กับ2ก็คือมี บ่อมีสระน้ำที่เขาขุดล้ำเข้ามา ก็อันเนี้ยก็จะต้อง เป็นก็ไปถือว่าเป็นเรื่องยาก
อืม
เรื่องหนึ่งนะที่จะต้องดีไซน์ การแก้ไข
อืม
ซึ่งก็ ผู้รับเหมาก็ อึ้งไปเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าจะมาเจอหน้างาน
อืม
เนาะแต่ว่าก็คุยกันไปคุยกันมาเมื่อกี้ก็เกิดไอเดียเนาะก็เกิดไอเดียคือว่า ว่าจะเอา L wall ลงไปวางเลยเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะแข็งเมื่อกี้มองลงไปก็คือเจอดินดานแล้วแข็งแล้วเป็นดำปีเลยแล้วแข็งมากเป็นหินเลยว่างั้นเถอะ
เฮียบอกว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำ soil test วันที่ 11นี้อยู่แล้ว
ซอย test นี่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรอดูเลยเพราะว่าโหดินแข็งมากแล้วก็ ว่าจะเอา L wall ไปวางคือคุยกับเคลียร์กับเจ้าของสระแล้วเนาะเขาบอกว่าให้ถมดิน
อืม
กลับเข้าไปในที่เขาได้
อืม
ก็คือเราจะเอา L wall ไปตั้งแล้วก็ถมดินเข้าไปแล้วก็ค่อยทำรั้วเนี่ยรั้วกำแพงเนี่ยอยู่ในแนวเขต
อืม
ของเรานะ
โอเค
ก็คือแต่ L wall เนี่ยก็จะต้องล้ำเข้าไปในที่ของเขานะครับเพราะว่าไม่งั้นในดินมันจะสไลด์
อ๋อ
นะแล้วเราจะทำรั้วไม่ได้
คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับใช่